และนี่ก็คือพี่ใหญ่คนใหม่ของเราครับทุกคน นี่ เสร็จแล้วพี่กลับมา
เอา แล้วผมถ่ายอะไร
ง่ายดีนะ
วันนี้นะครับทุกคนเราจะให้พี่ออนเนี่ยมาดูแลสตูแทนพี่เป็ด1วันแต่ก่อนเนี่ยตอนที่พี่ออนอยู่กับพี่เป็ดตอนแรกอะกับตอนเนี้ยมันไม่เหมือนกันเลย แต่พี่ออนลองเล่าให้
รู้ได้ไงว่าไม่เหมือนกัน
ตอนนั้นพี่อยู่กับพี่เป็ด2คนปะ
อ่ะ
เวลาถ่ายคลิปก็ถ่ายกัน2คนแต่นี้นี่ดูมีคนถือกล้องแต่ก่อนนี้พี่เป็ดต้องถือเอง
ต่อ
ถ้าเกิดคลิปเนี้ยถ่ายปวดหัวด่ามันครับเมื่อกี้มันถือกล้องผมไม่ได้ถือนะปกติผมถือตลอด
มีคนถือไฟให้ใช่มีครีเอทีฟต้องยืนอยู่ข้าง
โอเค
ถูกต้อง
จะบอกว่าตอนนี้คือเปลี่ยนไปแล้ว
ถูกต้องพนักงานกว่า 20ชีวิตอยู่ในกำมือพี่เป็ดเดี๋ยวเขาจะไปอยู่ในกำมือพี่ออนแต่
ทุกอย่างเปลี่ยนไปแล้ว <laughs> รวมถึงเป็ดด้วยปะ
อันนี้อีกเรื่องหนึ่งแต่เป็นพี่ใหญ่ทั้งคู่
โอเค
แต่ก็อยากให้เล่าก่อนว่าก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมาเป็นอย่างเงี้ยเป็นไงบ้างพี่ความต่าง
สมัยก่อนอาจจะรู้สึกว่าสะดวกสบายมากขึ้นอ่ะเดี๋ยวนี้มีแม่บ้าน
มีบ้าง
ปกติใครเก็บกูเข้าไปอ่ะก่อนถ่ายก็ต้องอ่ะเคลียร์ของเคลียร์เอ้ยเก็บเลยเก็บเลยทำทุกอย่างอย่างเดียวที่ไม่ได้ทำคือตัดต่อ
อ๋อ
นอกนั้นอีฉันหมดทุกอย่าง
ไม่ถ้าเกิดพี่ตัดเป็นผมว่าเขาให้พี่
จริง
อ๋อไอพี่เป็ดเป็นคนดีใช่ไหมพี่
ใช่จริงๆพี่ไม่เคยเจอเพื่อนอะไรที่ดีที่สุดขนาดนี้มาก่อน
อะไร อะไรเนี่ย
เป็นคนฮะ
ถ่ายอะไร
ไม่
CEO คนใหม่
<laughs>
แนะนำไม่เหมือนกันตอนพี่อยู่กับตอนนี้ไม่เหมือนกันพี่ออนต้องอัปเดตแพทให้ทัน
เดียวคนใหม่เลยเหรอ
ถูกต้องคนใหม่เลย
สวัสดียัง
อันนี้คืออะไร
เอา
จะให้พี่ออนเนี่ยดูการทำงานของเราทุกวันนี้เพราะว่าตอนแรกกับพี่เป็ดเนี่ยไม่เหมือนกัน
ออนยังทำไม่ได้หรอกเพราะว่าออนห่างไป2 ปีแล้ว2 ปีที่แล้วกับตอนนี้มันไม่เหมือนกันวิธีการทำงานอ่ะ
พี่จะบอกว่าพี่ออนแบบไม่เปลี่ยนไม่มีความเรียนรู้ไม่มีความพัฒนาแบบพี่คิดว่าเขาไม่เอาอะไรเลยคิดว่าเขาแบบออกไปถ่ายงานเป็นวันๆแบบเที่ยวเล่นนอนกินอย่างนั้นไม่พัฒ
มัน กูไม่ค่อยอยากพูด
ไอ้ก็พูดกันไป
อ๋อ
เมื่อวานกูยังไม่เคลียร์นะ
ทำอะไร
กูยังไม่เคลียร์นะเมื่อวานกินขนมไม่หมด
อ๋อเออ
แต่เอากลับไปกินแล้ว
เอาไม่ได้
<laughs> พี่วางทิ้งไว้ตรงนี้
แล้วถ้าไม่ถามเมื่อวานนี่ครับทุกคนไอออนมาถ่ายงานแล้ววางขนมทิ้งไว้ตรงนี้นี่ตรงนี้ เมื่อวาน
เออนี่
อ้าว
ไออันนี้อยู่นี่ผมเป็นคนเปิดให้เมื่อวาน
เอาใครไปวางไว้ข้างล่างมองไม่เห็นเลยว่ามันอยู่ข้างล่าง
พี่คิดดูอะปกติเราตอนเย็นอะจะมีพี่คำล่ามาเก็บอะ
เดี๋ยวก่อนมันอาจจะไม่ใช่ของออนก็ได้โอเคมีดี
ของมึงไม่มีใครกินน้ำเปล่านี้
ใช่หรอ
ทุกคนเขากดแก้วหมด
กูซื้อน้ำตู้มาเพื่อกำจัดขยะเพราะว่า
อ้าวเหรอ ทำไมอ่ะ
น้ำเปล่าเนี่ยเราเจอปัญหาแบบนี้ไง
ใช่
วางมั่วซั่ว
กินไม่หมด
พวกไม่มีจิตสำนึกพวกแบบสะเพร่าหลวยถ้อยแค่น้ำเปล่าให้กินยังหมดอ่ะยังไม่ได้แล้วชีวิตนี้จะรับผิดชอบอะไรได้อีกไว้อ่อนยังไม่เป็นตัวอย่างให้น้องๆน้ำกินก็ไม่หมด
เมื่อกี้พี่มานั่
แล้วก็วางทิ้งไว้
งเล่นเลยพี่เอากระจาดจะชูมาทิ้งไว้โต๊ะ
ทิชชู่ก็ทิ้งอีกแล้วอ่อน
รอดผมจะทำให้พี่ออนเนี่ย revolution เป็นคนใหม่เออ
มึงไม่ตัดมา2 ปีแล้วเลยวะมึงไม่อีโวบ้างวะมึงไม่เป็นตัวอย่างให้น้องๆวะ
กูเป็นตัวของตัวเอง
ที่นี่มีกฎอย่างหนึ่งเราจะให้เขาทำอะไร เราต้องทำให้ได้ถ้าสมมติกูบอกไอ้เบฟเดี๋ยวมึงไปลงโคลนดิไปอยู่กับงูดิกูต้องลองทำก่อนอยู่ได้หรือเปล่า
พี่เป็ดพี่ไปลงให้ผมก่อน
อันตรายไหมถึงเราถึงให้คนทำคนอื่นให้กูทำก็ต้องทำให้ได้เหมือนกัน
ว่าแล้วก็ฝากทิ้งหน่อยนะ
ไม่ได้ทิ้งเอง
เนี่ย ตัวอย่างไม่ดีเนี่ยไอวินมองแล้วนะไอวินมองแล้ว
จริง
น้องวินฝากทิ้งหน่อย
ได้เลยครับ
อย่างแรกเข้าบ้านมาเราเนี่ยมีตู้รองเท้าให้แล้วเพราะฉะนั้นต้องเก็บให้เรียบร้อยทุกคู่แต่ละคนมีชื่อเป็นของตัวเองเดี๋ยวทุกคนจะต้องเก็บรองเท้าให้เรียบร้อยอย่างเงี้ยอย่างนี้พี่ออนดูได้เลย
ทำไมไม่เก็บรองเท้าอย่างเงี้ยหรอ
ใช่ใช่แบบไล่เลยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยไออาร์จัว
อันนี้อะไรสโลง
อันนี้เข้ามาก็จะเป็นตลกอะไร อย่างแรกก็
อย่างแรกคือ
เช็คปก
คนทำปกคือใครคะ
ผม
มีใครบ้างคะ
มีผมคนเดียว
Only one
ใช่ผมเลยจะมีเรื่องปกคุยกับผมคนเดียว
สิ่งที่พี่ฝากฝังไว้นั่นก็คือ
หน้าใครเป็นไงไม่ช่างแต่หน้าพี่ต้องสวย ทัก DM กูมาทุกวันบอกว่าเบสถ้ากูเข้าไปทำนะแบบว่ายังไงก็ได้มึงจะต้องทำหน้าให้กูสวยที่สุดหน้าไอ้เป็ดเป็นยังไงช่างแม่งหน้าคนอื่นไม่เป็นไรช่างแม่งแต่หน้ากูต้องดีที่สุด ใช่แต่พี่ออนไม่ต้องห่วง
ผ่าน
เดี๋ยวมันจะมีหน้าที่แบบพี่ต้องทำหน้าแบบ
โอเค
ลอง test ดิ ได้ไหมได้ไหมวินสมมติว่าถ่ายปกเศร้าปกเศร้าพี่คิดว่าพี่เป็ดตายแล้ว
มันไม่เศร้าดิท่าน
ก็เดี๋ยวปกเนี่ยมันจะเป็นแบบอาทิตย์นึงลง4คลิปพี่ก็ต้องมาเช็คกับเบฟวันจันทร์หรืออังคารก็ได้ก็มี4ปกก็เดี๋ยวว่ากันต่อมาอันนี้คือกราฟิกอีกคนนึงก็คือน้องไอคอนจะคอยแบบว่าทำกราฟิกทุกอย่าง
กราฟิกทุกอย่างจากกระเบือยันเรือรบ
ถูกต้อง
ได้หมด
ถูกต้องวาดหน้าพี่ออนภายใน5วิให้ดู1 2 3 4 5นี่ พี่ออน
พี่ไม่เคยเห็นใครวาดสวยเท่านี้มาก่อนหาตำแหน่งใหม่ให้เลย หาตำแหน่งใหม่แล้วตัดต่อนี่คือมันต้องยังไงบ้าง
แบบว่าคำผิดหรือว่าอะไรที่แบบว่ามันออนไม่ได้แบบ18บวกแบบ20บวกขึ้นไปหน้าอย่างนี้ผ่านไหม
ผมว่าได้เลย กำลังพอดี
อย่างนี้เนี่ยก็ต้องมาดูมุกใช่ว่าพี่ชอบหรือเปล่า อันนี้คือแบบห้องพ็อปกับห้องกล้อง
CEO คนใหม่
เจ๊คนใหม่
มีคนบอกว่าเราหน้าเหมือนกันอ่ะ
ลองเทียบ
หรอ
เอาจริงๆหนูไม่อยากพูดว่าหนูสวยกว่าแต่ว่าอ่ะก็ได้
พี่ยอมก็ได้ลูก
โอเค
พี่ยอม
หนูโดนคอมเมนต์แล้วอะ
วันนี้พี่มาเป็น CEO คนใหม่ค่ะ
ค่ะ
พาเช็ค
พาเช็ค
ใช่ว่าตรงไหนเป็นอะไรบ้าง
อ๋อ แสดงว่าวันนี้เดี๋ยวถ้ามีถ่าย TikTok ก็คือถ่ายพี่ออนเลยใช่ไหมคะ
มีไหมคลิป
มีงั้นไปเลยเต้นสายไหมเราต้องแบบเพิ่มกระแสหน่อยเดี๋ยวจะเป็นแบบพี่ออนเต้นคนเดียวเลย
ไม่ได้
แต่เราห้ามเต้นท่าสวยด้วยต้องเต้นแบบ
ไม่ได้ต้องเต้นด้วยกัน
หนูเป็นคนถ่ายไม่
มีตากล้อง
เวลาที่สมมุติว่าถ้าสมมติว่าหนูถ่ายพี่เป็ดอะพี่เป็ดก็ต้องทำตามที่บอกแบบทุกอย่างแบบเป๊ะเป๊ะเป๊ะแบบ
พี่ถามคำนึงถ้ากูไม่มาวันนี้ ถ้ากูไม่มาวันนี้
ก็ถ่ายอยู่
ถ่ายเลย
ไป
ถ่ายเลยถ่ายเลยไป
อ้าวบางทีคนเรามันสวยอย่างเดียวไม่ได้ถูกป่ะล่ะ
ใช่ต้อง
ถ่ายคำด้วยแบบมีความตลก
ทำงานนี่ถ่าย TikTok ดิ
นี่ไง
ถ่าย TikTok ไป
อ่ะต้องแบบตลกเพราะว่าช่วงนี้เพลงเราแบบมันไม่มีท่าเต้นเอาท่อนไหน
ไม่รู้
เฮ้ย
ไป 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 ไปหัวมันที
เร็ว
หัวมันที
เฮ้ยเดี๋ยวออนเดี๋ยวขอทำ TikTok หน่อย TikTok ไอเนี้ยทายคำถามให้ไอหมอนะคุณอนันต์เป็ดเนี่ยเกิดวันที่เท่าไหร่
เกิดวันที่ 3 กรกฎาคมครับ
ไม่ใช่ครับ
อ๋อได้
เดี๋ยวผม
เล่นกับพี่เป็ดเดี๋ยวหนูถ่าย
อ่ะ
เดี๋ยวผมไปเตรียมของ
เตรียมของ
โอเคโอเคโอเค
โอเคเดี๋ยวเราเตรียม
เดี๋ยวเราเดี๋ยวทำงานพาทำงานดูงาน TikTok หน่อยเพราะว่าอาจจะต้องแสดงเยอะหน่อย
ได้แต่พี่ออนน่าจะแสดงได้อยู่แล้วปกติพี่ออนเสร็จแล้วค่ะเชิญ CEO ไป ถ่ายได้เลยคือพี่ออนต้องทำอะไรเลยแค่ถ่ายอย่างเดียว
ทดสอบความฉลาดเพื่อนรักมาดูกันว่าเพื่อนผมจะฉลาดแค่ไหนปลาอะไรปากกว้าง
ปลาวาน
ไม่ใช่ปลาอ้าปากกว้าง คำต่อไปครับปลาอะไรปากเล็ก
ปลาไม่อ้าปาก
ไม่ใช่ ไม่ใช่ฟังก่อนฟังก่อน ฟังก่อนปลาบู
ปลาบู
อะไรเอ่ยใหญ่กว่าปลาวาน
ปลา
ปลาวานชุบแป้งทอดอะไรใหญ่กว่าปลาวานชุบแป้งทอด
ปลา
รถบรรทุกกระทะปลาวาน อะไรใหญ่กว่ารถบรรทุกกระทะปลาวาน ลานจอดรถบรรทุกกระทะลานจอดรถบรรทุกกระทะ
วัดอะไรไม่มีพระอยู่
What do you mean วัดอะไร
ไม่ได้ไม่ได้
นี่แหละค่ะสิ่งที่หนูต้องเจอ
บทเรียนสุดท้ายสำหรับการเป็น CEO เนี่ยสตูเราเนี่ยค่อนข้างที่จะ family กินข้าวต้องกินด้วยกันกินพร้อมกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องเลี้ยงข้าวน้อง
ๆได้ไม่มีปัญหาพี่ขอคิดไปดูเองได้ปะว่าวันนี้กินอะไรดี
ได้ดิ
KFC แล้วกัน
เฮ้ย
เงินพี่ออน
แน่นอนอยู่แล้ว
เฮ้ย
พี่เลี้ยงเองวันนี้เดี๋ยวไปถามน้องๆก่อนทุกคนหิวข้าวหรือยังคะ วันนี้พี่จะเลี้ยง KFC นะคะ น้องๆหิวข้าวหรือยังคะ
หิวแล้วครับ
วันนี้พี่จะเลี้ยง KFC ค่ะ
เลี้ยงเหรอ
เลี้ยง
เลี้ยงหนึ่งกับบริษัท
เงินกูไปสั่ง
เลี้ยงจริงเปล่า ชุดใหญ่เลยเปล่า
ชุดใหญ่ไฟกระพริบเลย
ตายแล้วฝนตกแล้ว กูอยู่ออยมา7 ปีเลี้ยงข้าวกู2 ครั้ง
นี่สั่งจริงดิ
จริงนี่พี่สั่งมาแล้วได้นี่
โอ้ เย็ด
ช่วยยกหน่อยช่วยยกหน่อยไก่ทั้งหมด50 ชิ้น
โคตรกระจอกเลยสั่งชุดใหญ่แค่3 ชุด คนงกเลย
รอบหน้าเดี๋ยวเลี้ยงโอมากาเสะเลย
เฮ้ย
50 ชิ้นเหรอ
ประมาณ50
โอ้ยกินวันละ2 ชิ้นเองจะเบบอิ่มเหรอวะมาดูนี่มานี่มานี่
ทำไม
ดูตัวไออาร์ตมึงไออาร์ตกินไก่2 ชิ้นไอออน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูเสียสละไม่กิน2 ชิ้นนั้นให้อาร์ตเป็น4
เอา20 คนไม่นับมึงอยู่แล้ว
แล้วมึงก็ไม่ต้องกินเป็น CEO มึงไปกินอย่างอื่น2 ชิ้นเป็น6
ได้เลย
พอจะเป็นประธานบริษัทได้ไหมคะน้อง
เด็กๆมากินกันเด็กๆกินกัน
ตอบคำถามกูก่อน
ไอ้แนน KFC เป็นไงแนนเป็นไงรีวิวดิ
ไม่รู้ยังไม่เห็นทำอะไรเลย
เดียวคนแม่ แรงมาก
ต่อไปนี้เราก็คงรู้อนาคตแล้วครับว่า ผมคงไม่ได้ฝากฝังอะไรมากมาย
พี่ไม่ดีตรงไหนเหรอ
ดีวุ่นวายดี
อ่ะ
ดีพี่
เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังว่าวันนี้ออนทำอะไรมานะครับมาบ่าย 3
แล้วเข้างานบ่าย
เราเข้างานบ่ายโมงอ่ะกูว่ากูแบบขี้เกียจอ่ะกูยังมาลงบ่าย 2อ่ะขนาดกูว่ากูสุดแล้วอ่ะนี่คือมาบ่าย 3
มาถึงปั๊บหยิบขนมสองห่อ
กินหนมไม่หมดกินน้ำไม่ทิ้งวางตั้งแต่เมื่อวาน
โอ้โหอิงรู้หรือเปล่า
แล้วก็มาถึงปุ๊บก็มาเดินคุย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 ไปถ่ายเลอะแป้งนิดนึง ไปอาบไปเช็ดตัวหายไปชั่วโมงครึ่งได้แต่5 โมงมาถึงปุ๊บกินเสร็จทำอะไรกลับ
จบแล้ว
ใช่
นะครับทุกคนก็เดี๋ยวรอดูอนาคตเอาว่าเป็นยังไงช่วงนี้อาจจะแบบ
เจริญอยู่แล้วค่ะ
อร่อยอ่ะ
อนาคตให้น้องๆเป็นคนตัดสินดีกว่าว่าอนาคตบริษัทอนันต์เป็ดจะเป็นเช่นไร
เจ๋งเขาก็ฝากให้กำลังใจผมด้วยคลิปเชี่ยอะไรก็ไม่รู้ ผมขอโทษที่ไม่มีอะไรให้ทุกคนดูเพราะว่ามันมีแค่นั้นจริงๆรอดูคลิปใหม่ๆแล้วกันนะครับเดี๋ยวเอางี้เดี๋ยวพาเป็นไทยบ้านเนี่ย
ลุยโคลนจับปลา
จับกบ จับเขียดปิ้งปลาทำเป็นไม่ได้ยินหูตึง
กบอะ
ก็สำหรับวันนี้แม่ไม้จะแฟนต้องไปลาครับเพราะลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าคาดหวังนะ
ไม่ก็คือหนูยังไม่รู้เลยจะเป็นคลิปนี้อะไร
แล้วใครแกะในนี้
นี่ไง
กูเอง
แล้วกินในนี้
ทำไมอ่ะมึงก็หยิบของกูเมื่อกี้มึงก็แย่งกูเอาไงดีอ่ะ
เดี๋ยวกูไปบ้านมึงแล้วกูไปที่หม้อหุงข้าวกินข้าวในหม้อหุงข้าว ของแม่มึง
เอาดิกูให้ทั้งหมด
อนันเป็ด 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 อนันเป็ด